สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เจติ๊กกับบังซานะคะ ในนาม TZEvent ค่ะ
ครับผม
บัง
ตอนนี้เราจะมาส่งงานแล้วนะครับ6คูณ6เมตรนะครับ แบบใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นคลับเฮาส์นะครับ ข้างบนมีดาดฟ้ามีหลังคานะครับผมตัวนี้ก็มีระเบียงด้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็บันไดอยู่อีกด้านหนึ่ง
เชิญเข้าไปดู
แบบสวยๆนะครับ ตามเข้ามาดูครับผม
มา ในห้องนี้จะเป็น กระจกรอบเป็นตัว L นะคะ ความหนาของกระจกอยู่ที่ 6 มิลค่ะ มาพร้อมมุ้งลวดอย่างนี้เลยสองประตู
มีมุ้งลวดพร้อมนะครับ 2ประตูนะครับ แล้วก็หน้าต่างมี3ชุด ไฟข้างในมี4ชุดนะครับข้างนอกข้างในมี5
มา ก็ไฟระบบไฟจะเป็นเพชรอย่างนี้นะคะ รอบเลยรอบหลังเลย มีประตู
ประตูข้างหลัง
ออกด้านหลังค่ะ หลังนี้ไม่มีห้องน้ำนะคะ ไม่ใช่บ้าน เป็นคลับเฮาส์เป็น
เป็นคลับเฮาส์ครับ
แท่งผู้ใดมาแท่งกับแท่งได้ค่ะ เจ๊แท่งก็เป็น เจ๊ธนัทตะกินค่ะ ก็ตรงนี้จะเป็นห้อง6คูณ6นะคะ มาพร้อมระบบไฟห้องขาวๆจุนพูนอย่างนี้เลย มาพร้อมมุ้งลวดเปิดออกมาตรงนี้จะเป็นสระน้ำ
ครับ
แล้วจะมีดาดฟ้ามาตามดาดฟ้ามาทีนี้ เหยียบถึงนี้เลยขึ้นดาดฟ้าง่ายๆค่ะขออนุญาตใช้ตีนตูดนะคะ ขึ้นมาด้วยกัน จะเป็นชานพักนะคะ6ด้วยความกว้างมัน6 เมตร บันไดมันก็เลยไม่ชัน สอดคล้องกับการใช้งานมาก ชั้น2ปูกระเบื้องให้ทำหลังคาให้3คูณ6เมตรยื่นไป 80-80 นะคะปูกระเบื้องแล้วก็นี่เลย เป็นคลับเฮาส์ที่ มีสระว่ายน้ำ ที่นั่งชิลๆเดี๋ยวตกแต่งไปให้สวยงามการตัวระเบียงเนี้ย ดีค่ะ เพราะว่าขึ้นมาระดับเอวกันตกนะคะ เป็นซีกกันอย่างนี้ หรือลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้มาคุยกัน ลูกค้าขา หมุนมาอีกรอบนึง อีกมุมนึง มุมนี้เลย มุมนี้สวย
สวัสดีค่ะ
เสียงดัง เจ๊สร้างบ้านค่ะ อยู่บ้านฉางออฟฟิศเรานะคะ 0619535645 TZEvent ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการค่ะ สร้างบ้านตรงส่งจริงทุก product นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้เต็มอัตราบริการหลังการขายด้วยที่รักว่ามีความรับผิดชอบสูงมีศักยภาพในการสร้างใน product ถ้าใครชื่นชอบใน product ในโครงสร้างสไตล์ tiny house หรืองานเหล็ก บ้านประกอบบ้านสำเร็จรูปอย่างนี้ หลังเกษียณก็ดีเอาไปเป็นคาเฟ่ เป็นบ้านหลังเกษียณ ด้วยโครงสร้างแบบนี้ TZEvent ค่ะนึกถึงเราค่ะสร้างบ้านคุณภาพ ชัดเจนตรงตามสเปคแน่นอนครับผม โอเค ยัง